พาไปดูบ้านหรู สาม ชั้นที่แรกในเมืองชลบุรีกันครับ ศุภาลัย เอสเซ้นส์ อ่างศิลา ที่นี่มีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมสุดหรูนะครับ สไตล์โมเดิร์น สาม ชั้น ติดถนนอ่างศิลาเลยครับ นี่มีโครงการในเลือกทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ที่เราจะพาไปดูวันนี้คือสุภาสิรินะครับ ซึ่งจะเป็นบ้านเดี่ยวของที่นี่นะครับ ด้านในส่วนที่เจอจะเป็นพื้นที่ส่วนรับแขกเลยนะครับโปร่งโล่งด้วย double volume สูงประมาณ หก เมตร ห้องรับแขกมีพื้นที่ที่กว้างสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้สบายเลยครับ โซนติดกันด้านหลังพื้นที่กว้างมากแบบนี้เราสามารถวางเป็นโต๊ะทานอาหารนะครับ เพราะเชื่อมต่อกับพื้นที่ครัวที่อยู่ด้านข้างด้วย สามารถจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ หก ที่ถึง แปด ที่ได้สบายเลยครับ ถัดมานะครับเป็นห้องมัลติฟังก์ชันหรือว่าห้องอเนกประสงค์ที่อยู่โซนนี้นะครับ เราสามารถวางเป็นห้องผู้สูงอายุหรือว่าห้องทำงานก็ได้ครับ ที่ติดกันตรงข้างๆที่เป็นใต้บันไดแบบนี้นะครับ โครงการทำเป็นห้องน้ำไว้นะครับ เราสามารถมาเข้าห้องน้ำส่วนตรงนี้ได้ครับ ถัดมาโซนห้องครัวบ้างครับ ตรงนี้โครงการทำเป็นครัวตัวอย่างให้ดูกันนะครับ ก็สามารถ built-in เต็มพื้นที่วางตู้เย็นวางเครื่องซักผ้าได้บริเวณนี้เลยครับ และจริงๆพอเราเปิดประตูออกไปนะครับ ด้านนอกยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ ไปตอนที่ชั้น สอง เลยครับ ตรงนี้มีช่องแสงธรรมชาติกระจกบานใหญ่มากเลยครับ ยังมีพื้นที่ว่างตรงนี้เราสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่นะครับ เป็นที่พักคอย หรือว่าไว้นั่งเล่นก็ได้ครับ จุดนี้เรามองไปข้างล่างจะเห็นโซน living area เต็มพื้นที่เลยนะครับ มาในส่วนชั้น สอง ฝั่งซ้ายบ้านนะครับ โครงการก็ทำมาเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ หรือว่าเป็นโซนปาร์ตี้สำหรับลูกๆนะครับ หรือว่าเป็นแขกของลูกๆในบ้านก็ได้ครับ จริงๆ ห้องนี้ใหญ่มากสามารถทำเป็น master bedroom ได้อีกห้องเลยนะครับ ตามต่อไปที่ห้อง Master Bedroom ของที่นี่กันครับ ก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับ แล้วที่นี่ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ เราสามารถ built in ตู้ขนาดใหญ่เป็น walk-in closet ตรงนี้ได้นะครับ โครงการทำมาเป็นแบบตัวอย่างก็คือ built in ตู้เต็มพื้นที่เลยนะครับ สามารถ built in วางเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าโต๊ะทำงานเล็กๆ แถวนี้บริเวณนี้ได้ครับ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ ว้าวมากเพราะมีอ่างด้านในด้วย ก็จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งแบบนี้เลยนะครับ ความกว้างประมาณนึงเลยนะครับ สามารถเดินเข้าออกตรงนี้ได้สบายครับ บรรยากาศชั้น สอง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราไปต่อกันที่ชั้น สาม กันเลยดีกว่าครับ พื้นที่ชั้น สาม ยังมีความกว้างและก็โล่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ประเดิมด้วย Master Bedroom อีกหนึ่งห้องนะครับ การจัดสรรเนี่ยคล้ายๆกับชั้น สอง เมื่อกี้ที่เราไปดูนะครับ พื้นที่นี้ก็จะเป็น Walk-in Closet นะครับ โครงการก็บิวเต็มพื้นที่เหมือนกันระวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ได้ จริงๆทำเป็นโต๊ะทำงานตรงบริเวณนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน เหมือนกับที่ชั้น สอง เลยครับ ชั้นนี้จะมี สาม ห้องนอนนะครับ นี่ก็คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับทำเป็นห้องของสมาชิกในครอบครัวเลยก็ได้ครับ ห้องนี้โครงการทำเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเป็นห้องของลูกชายสีสันออกสดใสครับ อีกห้องหนึ่งนะครับที่อยู่ติดกันก็จะเป็นห้องของลูกสาวนะครับ สีชมพู เราสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้นะครับ แล้วก็ใส่ตู้เสื้อผ้า built-in ตู้เสื้อผ้าได้ครับ ตรงนี้คือห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกนะครับสองห้องเมื่อกี้สามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ครับ โครงการนี้มีช่องแสงเยอะมากนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมีระเบียงด้วยนะครับ ใหญ่มากเลย ไม่ว่าใครสนใจโครงการอย่าลืมไปดูโครงการได้นะครับ ตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย